นี่เดือน ได้ยินว่าสูนี่สิพากันเมื่อบ้านเมื่อซองไปหาอีพ่ออีแม่ติ
แมนจ้า
ดีแล้วล่ะสูสิเมื่อบ้านมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า เรื่องของกูน่ะสู สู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 นี่อย่าเอาไปบอกไปเด็ดขาดเข้าใจบ่
จ้าเอื้อยเดือนสิบ่เว้าดอกจ้า
โอ้ ดีมากจ้ะน้องเดือนจ้า
เสี่ยมี่
แม่งหยังเดี๋ยวนี้นั่นนะ
น้องนี่นี่น้องนี่นี่
น้องมันก็สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้ น้องเจ้าก็ซ้ำน้องข่อย อันนี้ก็น้องเดือนจ้า
เอา
อันนี้ก็น้อง น้องเอียง น้องน้ำหวานจ้า อันนี้ก็น้องนุ่นจ๋า อันนี้ก็น้อง
อันนี้กับน้องกบค่ะ
โอ้ย มานี่มานี่ สร้างสิมาโพดเถอะเจ้าแม่
มันเป็นจังไหนเดี๋ยวนี้นะ
พี่ ข่อยผู้เป็นเมียยืนเธอเลยอยุบแผล
ยืนเธอเลิกกับสิไปหยังอันนั้นกับน้องอันนี้กับเมียมันกับคนละส่วนอยู่แล้วจ้ะเมียจ๋า
โอ้ยเนาะ เห็นบ่นี่ไอ้ผู้ไอ้คนในแปลงเหตุอีหยังน่ะ
สิไปอายให้หยังคนหลายกับดอกกระเดียไหมสิไปเรียกอายผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้มันกับบ่ได้ไหม
โอ้ยเจ้านี่ก็ได้เนาะ เอาจังสิ ขันสูสิเมียบ้านเมียซองได้อีหล่ะ สุอย่าลืมขอเงินอีพ่ออีแม่มาให้ใหญ่น้ำเด้อสู้บ่ตอนนี้นะ ลิปสติกใหญ่กะเบิดแป้งท่าหน้าใหญ่กะเบิด
ถูกต้องแล้วจ้ะที่รัก
ฟิลเลอร์ก็ต้องไปฉีดสูหัวบอดังก็ต้องไปแก้ค้างก็ต้องไปเสริม โลกว่าค่าใช้จ่ายกูแต่ละเดือนมันหลายปานใดเข้าใจบ่อีหล่าไปขอเงินอีพ่ออีแม่มาให้ใหญ่เด้อ
บ่เป็นอย่างดอกจ้าเอื้อยเดี๋ยวเดือนน่ะสิไปขอเงินน้ำอีพออีแม่มาให้ดอกจ้า
โอ้ยดีมากนางสาวเอื้อยแต่ว่า สิ่งสำคัญเลยเด้อเรื่องผอสระอัวผู้ ลัวน่ะโสอย่าไปบอกให้พ่อให้แม่ฟังไปเด็ดขาดเข้าใจบ่ บ่สั่นโส โส โส โส
มึงมาหอดกูนี่มึงมา
แล้วก็สู สองคนนี้ก็คือกัน
เดี๋ยวมึงเครียดให้กูแต่ตอนไหนมึงคือสุกกูแห้งคักแท้
แต่โดนแล้วจะทรงใหญ่
มันนอกบทตัวละ
ฮะบ่นอกปานไหนดอกเข้าใจบ่ โซโล่บ่สูสิโดนอีหยังโซโล่ดีแมันบ่
บ่ต้องห่วงดอกดาว ขันสิ่งใดที่อีกบรู้
เออ
อีขนทรงกะ
เออ
รับรองได้เลยว่าโลกก็ต้องรู้
ดาวจ๋าดาวจ๋าถ้าเป็นจังสิมันบ่ได้แน่นอนดิน อัน ใหญ่ทรงครับโอ้ยใหญ่ทรงพะนะใหญ่กบครับใหญ่ทรงครับ
ว่าจังใด
เอาจังสีซะให้โมเจ้าน่ะเหยียบใส่น้ำยำใส่ต้มไว้ เรื่องนี้นั่นน่ะ ให้ปีดบังไว้เดี๋ยวเสี่ยมี่นะสิมีของรางวัลตอบแทนพระเจ้าอย่างงามเลย
ของรางวัลจังใดเดี๋ยวนี้
ของสมน้ำหนาคุณนั่นน่ะ
สมนาคุณ
เออกะว่าชมนำหน้าคุณกะว่าชมนำหน้าคุณน่ะเออจังสี่กับพ่อเว้ากันได้ในได้ละเสียมี
อันเดียวกันอย่าปากไปปากมาเพราะว่าผู้อยู่ในกล่องน่ะเพิ่นเหลียวเบิงอยู่
ตายกูตาย
โอ้ผู้นั้นนะบ่ซ้อ
อย่าปาก เหยียบเสน้ำยำเสต้มไปนะ
ว่าจังไหนเสีย
เรียบร้อยแล้วจ้ะที่รักจ้า
ลงอกนะคะโอเคข้าสันสุกับผ้ากันเมียซะ
แต่ว่า บักโบดนี่ดิมึงสิเอาจังไหนมึงสิอยู่น้ำเสียหรือว่ามึงสิขึ้นเมียบ้านน้ำผู้สาวมึง
บอกมาเบิ่งกันนะ
ผมว่าสิบ่อยู่ซันเดไอผมว่าสิไปเล่นบ้านสาวนุ่นสิได้บ่
บ้านสาวนนท์
ครับ
โอ้ยเขายังยีลาจังสันมึงกับมักเนาะ เอาขันมึงอยากไปมึงก็ไปเสียบ่ได้ว่าดอกแต่ว่าขันมันอยู่นี่มันสิเป็นกลางขวางข้อของเสียขันสิไปก็ไปเอาไป